อ่ะขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ถ้ามันกระตุกก็ขออภัยด้วยนะ ผมนะ chiwsiang นะครับนี่อยู่ในเซิร์ฟของ Hypixel ครั้งแรกนะที่เล่นนี่ผมก็แอบมาเล่นหน่อยนะดูจากสกอร์ฮะ วันนี้เล่นได้ประมาณสองสามตา อุ้ยเจ็บอีเวนเจ็บขา เอ้ย มานะ แต่ป่าพิกเซลเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เออคนหนึ่งเขาก็เล่นกันนะอย่างนี้ ส่วนผมก็ไปเล่นอยู่บล็อกเอ็มซีไม่มีไอดีแท้สักทีเฮ้ย เฮ้ยยัดเลยเฮ้ยเฮ้ยตอนผมเล่นลักเราไม่เคยได้เป็นดีเอ็กทีเลย เคยวิ่งแต่แล้วเจอ โอเคคนนี้สล็อตหนึ่งก็ถูกแล้ว จริงๆนะโอ้มันค่อนข้างจะกระตุกแล้วก็ เปิดเสียง เปิดเสียงเกมไว้เออ เออเจอ โอ้ตกตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโหดร้ายทารุณกรรมมากนะ อุ้ยแตก เมื่อกี้เป็น murder เหรอ ใช่คนเมื่อกี้เป็น murder คนที่ตกไว้เนี่ย